ขออนุญาตตรวจวัดอุณหภูมิหน่อยครับ สามสิบหกจุดแปดครับ
สวัสดีครับ ผมต่อมาจากอมรสินเจริญครับ วันนี้ผมมาประชาสัมพันธ์งาน MILWAUKEE แปดริ้ว EXPO Presented by AMCPOWERTOOLS ครั้งที่ สอง ตอนเสื้อผืนหมอนใบ ช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนทำให้ผมนึกถึงอากงครับ ตอนเด็กๆอากงเคยเล่าให้ฟังว่าอากงมาจากประเทศจีน มาพร้อมกับเสื้อผืนหมอนใบ เอ๊ะ หรือเสื้อวะ เอ๊ะ หรืออากงพูดไม่ชัด แต่ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าเสื้อผืนหมอนใบแล้วกันครับ ผมเชื่ออากง ซึ่งภายในงานท่านจะได้พบกับโปรโมชั่นมากมายหลากหลายรายการ แต่สิ่งที่ผมเน้นย้ำนั่นก็คือ การบริการก่อนการขายแบบนี้ หรือแบบนี้ ก็คอนเซปต์เดิมครับของแจกเพียบ แต่ที่ Exclusive ตอนนี้มีที่นี่ที่เดียวนั่นก็คือ หมอน MILWAUKEE เอ็กซ์ เอ็ม ซี Power ทู Limited Edition Run Number มีจำนวนจำกัดเพียง ห้าสิบ ใบเท่านั้นครับ และสิ่งที่มันพิเศษไปกว่านั้นนั่นก็คือ หมอนใบนี้นุ่มมาก ไม่เชื่อใช่ไหมครับ
นุ่มไหมคะ
นุ่มมากค่ะ เป็นไงครับ นุ่มไหมครับ และภายในงานท่านจะได้พบกับโปรโมชั่นมากมาย เหล่านี้ งาน MILWAUKEE แปดริ้ว EXPO ตอนเสื้อผืนหมอนใบจะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีต่อเวลา มาเถอะครับ ผมอยากเจอ